ฟิสิกส์ S U V A T ภายใน หนึ่ง นาที
กับพี่ Journey JMT นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมารู้ตัวแปร s คือการกระจัดนะครับ หน่วยเป็นเมตร u เป็นความเร็วต้น หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที v เป็นความเร็วปลาย หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นกัน k คือความเร่ง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็ t เป็นเวลา หน่วยเป็นวินาที
อันดับต่อมาเรามาดูสมการทั้ง ห้า กันดีกว่านะครับ ต้องจำเลย ต่อมามาดูแบบฝึกหัดกันครับ เราต้องวิเคราะห์ตัวแปรแต่ละตัวออกมานะ รถมีความเร็วตอนแรก สาม เมตรต่อวินาที เป็นความเร็วต้น u เป็น สาม เคลื่อนที่ได้ระยะทาง ยี่สิบ เมตร ก็คือ s เท่ากับ ยี่สิบ เขาบอกว่าตอนหลังมีความเร็วก็คือ v เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง จงหาความเร่งก็คือหา a นะครับ สมการนี้นะครับ หมายถึงโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้บอก t มาเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกสมการที่ไม่มี t ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะครับ แทนเข้าไปเลย v เป็น สิบสาม u เป็น สาม แล้วก็ สอง เอ เอส เออ ก็คือ สอง คูณ a แล้วก็คูณ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ จะได้แก้สมการออกมาปุ๊บปั๊บนะครับ เป็น สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองเย่